ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่ากระโดดและเตะตะวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางปล้ำตีศัตรู รู้อย่างศิลปะ รานะอดทนต่อสู้กระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลปะศาสตร์คืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าดูน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายสอนให้ลูกให้หลานเห็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยใครเป็นใครควรจดจำ
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก้ก่อนทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใจมองจนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย ก็ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ก็เอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแค่เบอร์โทร
ขอเสียงปรบมือให้กับวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาค่ะ
ครับ ครับผมกับการแข่งขัน อิวสุนะฮะ dance singing นะฮะ
ไม่ใช่พี่
โอ้ใส่ชุดมวยมาหญิงลีซะแล้วนะครับ
โอ้
นี่ถือว่าแหวกแนวไปเลยว่ะใช้แบบว่าหลุดกรอบแหวกแนวกันไปเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอใจแลกเบอร์โทรกันตรงนี้เลย
นะฮะ ครับผมถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์นะฮะเป็นสุดยอดมากๆเลยนะครับผมสำหรับทีมนี้อ่ะขอตัวแทนหนึ่งท่านครับมาขอคะแนนจากคณะกรรมการครับเชิญน้องมาข้างล่างดีกว่า
มาเลยค่ะ
มาข้างล่างดีกว่าทีมงาน
เอาลงไปเลย
ลงไม้หมดแล้วลงไม้หมดแล้ว
ลงมาเลยค่ะเชิญมาเลยค่ะ
ลงไม้หมดแล้ว ทีมงานจะได้เก็บพยางค์นะครับ นะฮะ โจอี้บอยวันนี้ไม่ถ่ายถูกไว้นะฮะ ฝั่งนู้นนี่เป็นแฟนคลับอะไรแม่กี้ใหญ่เลย แหม ครับผมน่ารักมากนี่อยู่โรงเรียนเดียวกันหรือเปล่าฮะ โอ้เสียงกรี๊ดดังมากเลยนะฮะ จ้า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 เดี๋ยวไปค่ะ จ้าค่ะค่ะเอาเลยแล้วแต่ค่ะจ้า ค่ะมีไมค์เหมือนกันค่ะ ครับผมอ่ะขอคะแนนจากคณะกรรมการครับ
ครับขอสวัสดีนะฮะ
มึงไม่โค้งให้ถึงพื้นเลยอ่ะ
กะอยู่ครับผม นะฮะ ตื่นเต้นนะครับ ก็อยากจะขอนะฮะกรรมการทุกท่านนะครับ โปรดให้คะแนนพวกเราหน่อยสักนิดนึงก็ได้นะฮะ
มึงเอานิดเดียวเองเหรอ ขอก็ขอเยอะๆไปเลย
งั้นก็ขอแบบ ขอให้กรรมการทุกท่านนะครับ ช่วยให้คะแนนพวกเรานะฮะ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา นะครับ
คุยพี่ไปเนี่ย
ครับผม นะ ก็
อีกนานไม่กว่าจะพูดนะ
จะขอกรรมการนะครับ ให้คะแนนพวกเรานะครับเยอะๆหน่อย นะครับ
มันวนไปวนมานะ
ตื่นเต้นครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ให้โอกาสครั้งแรกพี่เป็นอย่างนี้แหละ ยังไงต่อ
นะครับ
พี่ให้เลยถาดไม้ก้อนเนี้ยเป็นของเราเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
บทจะจบก็จบไวเนาะ
ฟังไอ้นี่พูดบอกตรงเสียเวลาหายใจมาก โอ้โหสุดยอดจริงฮะเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะฮะ ต้องขอขอบคุณเลยนะครับผมบริษัทตรีเพชรอิลสุนะฮะเซลจำกัดปีนี้ปีที่ 5 แล้วที่สนับสนุนในการแข่งขันนาฏมวยไทยนะครับผม
ใช่ค่ะ
บอกไว้ซะก่อนเลยนะครับวันนี้นะฮะเราสรุปกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมชนะเลิศนะครับผมจะได้เงินรางวัล 20,000 บาท